สวัสดีค่ะคุณป้าบานเย็น
ค่ะสวัสดีจ้า
โอ้หนูแทบไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าคุณป้าเนี่ยอายุเจ็ดสิบแล้วยังรู้สึกเหมือนแบบเพิ่งอายุสี่สิบห้าเหมือนวัยนั้นเลยจริงๆค่ะถามคุณป้าหน่อยว่าคุณป้าบานเย็นทานผลิตภัณฑ์ดีโตเจนมานานเท่าไหร่ละคะ
อ่าในราวแปดปีแล้วค่ะ ตั้งแต่อายุหกสิบสองนะ
อืม
ค่ะ
แล้วสาเหตุที่เลือกทานดีโตเจนมันเริ่มต้นมายังไงคะ
อ่าเราคิดว่า ผู้หญิงทุกคนน่ะ ตอนมีอายุมากแล้วเนี่ยนะ
ค่ะ
เราต้องขาดฮอร์โมน ขาดอะไรสักอย่าง เพราะว่า เรา รู้สึกว่าแห้งนะคะ ไม่มีน้ำหล่อลื่น เข้าใจไหมคะเข้าใจ
อืมก็คือทางทางช่วงช่องคลอด
ทางทาง ช่องคลอดภายในอะค่ะ
อาค่ะ
ค่ะ ผู้หญิงมีอายุแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
นี้ดิฉันก็เลยทานดีโตเจน แล้วในราวอาทิตย์หนึ่งนะ
ค่ะ
มันจะรู้สึกว่ามันขับออกมาคล้ายน้ำคาวปลาอะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
ค่ะ มีกลิ่นด้วยตกใจคิดว่า เอ๊ะ อายุป่านนี้แล้วยังมีประจำเดือนด้วยเหรอ แต่ไม่ใช่ออกมาเยอะเลยค่ะ เสร็จแล้ว
อ๋อ
ก็เลิกทานแล้วก็มาทานอีก วันหลังเนี่ย รู้สึกว่าสะอาดเกลี้ยง แล้วก็ เหมือนกับข้าวเราหุงข้าวนะคะ
ค่ะๆ
น้ำหุงข้าวน่ะ น้ำหล่อลื่นดีมากเลย เดี๋ยวนี้เหมือนสาวๆเลยค่ะ
อืมอันนี้ก็เป็นพอช่วงทานแล้วมันก็เป็นอย่างงั้นอาการนะคะ
ค่ะ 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 ดิฉันก็บอกลูกสาวให้ทานอย่างนี้ เขาก็ทานแล้วนะคะ
อืมถามนิดหนึ่งงั้นลูกสาวอายุเท่าไรแล้วคะ
ลูกสาวตอนนี้สี่สิบห้าแล้วค่ะ
อ๋อก็ทานผลิตภัณฑ์ดีโตเจนเหมือนกัน
อืม ค่ะค่ะเขาเพิ่งสั่งไปทานนะ
อ๋อค่ะเล่าย้อนกลับไปว่าแล้วช่วงที่เกิดปัญหาอาการวัยทองน่ะค่ะคุณป้าบานเย็นมีอาการยังไงบ้างคะช่วงนั้น
อ๋อ วัยทองเนี่ยนะคะ เหมือนกับบอกลูกสาวน่ะ เวลาเราอายุสี่สิบห้าเนี่ย มันจะรู้สึกว่าหงุดหงิดโมโห แล้วก็ ทำอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ตั้งใจก็โมโห แล้วก็
อืมๆ
คิดว่าต้องขาดฮอร์โมนสักอย่าง
อ๋อ
เหมือนกับบอกลูกสาวเหมือนกัน บอกว่าสี่สิบห้าเนี่ยนะ ผู้หญิงเราทุกคนต้องการฮอร์โมน
อืมมันมันก็ส่งผลให้อารมณ์แปรปรวน
ค่ะ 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 และตอนนั้นดิฉันก็ตัดท่อรังไข่ด้วย ค่ะ
อ๋อ
ฉันก็ไปหาหมอหมอเขาก็ให้
ค่ะ อาค่ะ
ฮอร์โมนมาก็ทาน เราปีหนึ่งมั้งคะ ก็เลิกทานมันก็ดีขึ้น แล้วก็พอหกสิบสองก็รู้สึกว่าเราน่ะ มันจะแห้ง
อืม
แห้งนะคะ แห้ง แห้งจริงๆ ผู้หญิงนะ แห้งจริงๆนะ แห้ง แล้วก็พอมีดีโตเจนเนี่ย
ค่ะ
มีฮอร์โมนอยู่ในนั้นใช่ไหมคะ เราก็ทานเข้าไป แล้วรู้สึก ที่ว่านะคะ คือ มันจะขับของเสียในร่างกายของเราเนี่ยออกมาจนตกใจนะคะ
อืม
ในที่สุด เราก็ทานไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องหยุด เพราะว่า
ค่ะ
เอ๊ะ มันขับของเสียนี่แสดงว่ามันคงไม่เป็นอะไร เราทานตอนหลังนี่ก็ดี หายหมดเลย ไอ้ที่เสียมาตอนนี้ออกมาเนี่ย มันจะเหมือนกับพวกน้ำข้าวนะคะ มันจะลื่นแล้วก็ไม่มีแห้งผากเลยค่ะ
อืม
เหมือนสาวๆเลย
อ๋อลักษณะเราอย่างนั้นเลย
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วอย่างนี้ส่งผลกับเรื่องผิวพรรณภายนอกหรือเส้นผมหรือสุขภาพร่างกายอะไรมากไหมคะ
ค่ะ อ๋อ ผิวพรรณเหรอคะ ดิฉันเจ็ดสิบแล้วนะคะ ก็ดูสิคะผม
อืม
ก็ยังเหมือนเดิม ก็ผิวก็อย่างนี้ ก็ยังรู้สึกเราอายุสี่สิบห้านะคะ ถ้าบอกว่าห้าสิบแล้วแก่ไป
<laughs> อันนี้หนูหนูยืนยันกับตาตัวเองเหมือนกันค่ะคุณป้า
<laughs> อ่ะจริง ก็คงก็ต้องเป็นเพราะยาดีโตเจนนะคะ เพราะว่าเราต้องการฮอร์โมน
อ๋อ
ผู้หญิงทุกคนน่ะ มันจะมีผิวพรรณที่ดี ค่ะ
อืมไม่
ก็ดูสิคะ
ไม่แห้งไม่เหี่ยวย่น
ค่ะ ค่ะ
ผมก็ไม่ได้บางลงเลยนะคะ
ค่ะ ผมก็ไม่บางไม่หล่นไม่ร่วงนะคะเนี่ย ก็ดูสิเนี่ย
อ๋อ โอเคเลยค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณป้าบานเย็นบราวน์มากเลยนะคะที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์ให้ได้ฟังกันคุณป้าบานเย็นบราวน์เป็นหนึ่งในผู้ที่ทานดีโตเจนมาตลอดแปดปียังไงต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะ
<laughs> ค่ะ ขอบคุณค่ะ ลองนะคะ ดีมากเลยค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ